พ่อตื่นเต้นคุณนางอีก
โอ้โหไปแรงแท้ไปแรงแท้ โอ้ นาน <laughs> คนขับขับไปบอกมาถามแล้วว่าเกียร์อะไร <laughs> โอ้ ค่อยๆ เบาเบาเบา
สวัสดีค่ะ นี่พบกับช่องพลายทองคำนะคะ
จะไปไหนครับ จะไปไหนนี่
ไปรอดู
ฮะ
เอาค่ะ
รอดูเอา โอ้รอดูเอารอดูอะไรครับยังไม่เข้าใจเลย <laughs> ยังจำได้ไหมนี่ คิดว่า
ก็น่าจะจำได้เลย
ฮะ
น่าจะจำได้ค่ะ
น่าจะจำได้โอ้ FC วันนี้เรามาลองดูนะครับบอกว่าน่าจะจำได้ นานแล้ว นานแค่ไหนแล้วนี่
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้นะครับผมนานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้ลองครับจะให้กะปอมไป ลอง ขับพี่พันล้านเรา สตาร์ทเครื่องไว้รอแล้ว ไม่รู้ว่าจะจำเกียร์ถอยเกียร์เดินหน้าได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปดูครับโอ้ คิดเสียวมากเลยพ่อ
เสียวอะไร
เสียวกลัวไปอย่าไปจอดกับเสาไฟหรือว่า เสาลงเด้อ ไปดู ครับ FC พูดแบบไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่นะ ขึ้นไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปทบทวนดูก่อน ไหนเกียร์ถอยไปทางไหนเกียร์ถอย
นี่ไงขึ้น ตรงนี้แล้วก็ขึ้น
มันต้องดันให้สุดอันนั้นมันเกียร์สองเนี่ยนั่น
ก็ดันไปนี่แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
ลองดูไหม เอาเดี๋ยวดูท่าทีดู ด้านเราดีๆก่อน เอา
ดูหรือเปล่า
ค่อยๆเด้อเบรกมือด้วยดูเบรกมือด้วย ดันให้มันสุดเด้อ
ฮะ
ดันให้มันสุด เดี๋ยวดูก่อน FC
ตัด ถูกไหม
อ่ะลองดูค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเหยียบคันเร่งช่วยด้วย แค่นั้นแหละคันเร่งค่อยๆ ดูเสาด้วยดูเสาด้วยโอ้โห เสียวมากนะ FC ตรงๆไปก่อนตรงๆไปก่อน ไปแล้ว มองดูรถเขาด้วย เดี๋ยวไปดูท้ายให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรก โอ้ ไปแรงแท้ไปแรงแท้ โอ้โห นาน <laughs> โอ้โห ดูท่าทางอย่างมั่นใจแล้ว ถอดเกียร์หรือยัง
ถอดแล้ว
โอเค เอาเบรกมือลงหรือยังนี่
เอาลงแล้ว
โอเคโอเคเอา เอ๊ะ หลบก่อนหลบก่อน เหยียบคันเร่งช่วยด้วยวะไม่ใช่ใส่โดนเกียร์สี่บ่อยู่ ลองดูดับไปสองครั้งแล้ว หักมาทางนี้ โอ้โห โอ้มาแล้ว ทีละมาอีกหักมาทางนี้ เบรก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  ไปแล้วนะครับ FC ตอนนี้ มั่นใจแค่ไหนนี่ โอ้โห
นิดนึงค่ะ
ฮะ
นิดนึง
นิดนึงโอ้โหทางนี้ย้อนแสงครับ ไปเลยครับยาวๆไปเลยครับโอ้โหดูครับมั่นใจมากเลย อย่าแอบต้นไม้มากสิเดี๋ยวอันนี้ถลอกสีหมดรถนะ
อืม
ตายแล้วรถพ่อถลอกสีหมดเลย ไปได้แล้วนะครับดูระวัง ช้างเขาอยู่ข้างหน้านะอย่าไปเหยียบเล็บช้างเขาด้วย
พูดมั่วละ
อะ อะไรนะ
พูดมั่วแล้ว
<laughs> เหยียบเล็บช้างเขาเน่าดิ เนาะเห็นไหมนั่น เปลี่ยนเกียร์หักออกจากต้นไม้หน่อยโอ้
อืมก็ช้างหลบอยู่
โหดูครับมุดป่ามุดดงไปเลย เอาเปลี่ยนเกียร์หน่อย เฮ้ยนี่มันเกียร์อะไร
เกียร์สอง
เกียร์สอง ฮึบโอ้โห โอ้โหไป
เกียร์อะไรเนี่ย
ไม่รู้แล้วแต่คนขับครับคนขับขับไปบอกมาถามแล้วว่าเกียร์อะไร <laughs> โอ้
ก็มันวิ่งเร็วเนาะ ลงไปเลยบอก
ไปเลยครับ โอ้โหดูมั่นใจมากเลยนะ FC เอาแบบ กลางถนนเลยเป็นเจ้าพ่อเลย
เอาทาง
เปิดแอร์หน่อยวะ
ไหน
นู่นน่ะ เออ นี่แหละทำงานแล้วเห็นไหมเย็นเจี๊ยบเลย เมื่อกี้เหงื่อแตกเลย เฮ้ยทางโค้งนะทางโค้งนะ ระวังดีๆนะ ระวังดีๆนะ หักโค้งได้หรือเปล่า FC ดู เหยียบคันเร่งไปว่าโอ้ คันเร่งไม่เหยียบไปสักทีผมว่าแล้วทำไมรถมันค่อยแต่ค่อยช้าลงช้าลงอู้ ตอนนี้ก็ นานแล้วไม่ได้จับแต่ก็ยังมีความแต่ว่าความจำดีอยู่นะครับผมยังไปได้นะ โอ้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ แต่เสียอยู่นิดนึงไปออกตัวดับเลย ไปลองไปเกียร์อีกดิ เฮ้ยเขาป่าแล้วเอ้ยหักขากระจกเอ้ย โอ้ เหยียบคันเร่งไป พันล้านสู้ไป โอ้โห โอ้โหเร็วมากเลยที่ดู โอ้โหไปแล้วเต็มที่แล้ว ฮึบฮึบโอ้โห งานนี้ ครับโอ้โหมั่นใจมากเลยดูหน้าตาฟินมากเลย <laughs> หน้าตาฟินมากเลยไปแล้วครับ อ้าวทีนี้จะมีที่กลับรถบ่
อ้าว
กลับรถได้ไหมนี่
กลับตรงไหนล่ะ
โอ้ไม่รู้เด้อแล้วแต่เด้อแล้วแต่โชเฟอร์นะครับผมแอบไหนดูกิ่งไม้นะ นู่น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  โอ้โหขับรถไม่ดูเลย FC ดู มุดป่ามุดดงไปถ้าไม่มีรถเราก็หลบเลนเขาก็ได้ไม่ต้องไป
ลงไปบอก
เบาเบาเบาเด้อเบานะครับเบานะครับ ตอนนี้มาเจอทาง หมดทางลาดยางหมดนะครับผม เหลือแต่ทางลูกรัง ฮึบโอ้โหเกียร์อะไรนี่
ไม่ขา
กลับรถตรงนี้แหละ จะถอยแล้วนะครับผมเรา มารอดู
เอา
เอาถูกเกียร์สองยังไม่ถึงเกียร์ถอยมันต้องดันมาอีกยังไม่สุด ดันมาอีกเกียร์สองเหมือนเดิมเลยนี่
สุดยัง
ค่อยๆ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออเยี่ยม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 โอ้โหผ่านครับ FC ถอยรถได้แล้วนะครับผมตอนนี้ ผ่านแล้ว ต่อไปผมจะได้นั่งสบายๆแล้วให้กระปอมน้อยเป็นคนขับแล้ว นะครับผม
ขับแบบไม่มีพี่ทองแล้วขับแบบไม่มีพี่ทองจะเป็นยังไงล่ะ
เอามันก็ต้องลองดูเนาะ แม่นมากแต่เหลือยังขาดความ มั่นใจนิดๆนะครับขาดความมั่นใจนิดๆนะครับผมนอกนั้นใช้ได้หมดแล้ว ฮึบโอ้โห ไม่มีการผ่อนคันเร่งเลยนะหยิบใส่เกียร์นี่เหยียบคันเร่งก็เหยียบคลัตช์ใส่ต่อเลยนะโอ้โหร้ายร้ายร้ายมากเลย ไปแล้วนะครับวันนี้เราพากระปอมน้อยมาเที่ยว ป่ากันนะครับโอ้โห นู่นนะครับ บรรยากาศในป่ายามเย็นนะครับผม การหัด พี่พันล้านครับพี่พันล้านของกระปอมในวันนี้นะครับผม ยอดสุดยอด เบรกที่เบรกที่จอดที่จอดดิ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบเดี๋ยว นี่ก็เดินทางมาถึงบ้านแล้ว กระปอมจะเอาพี่พันล้าน หักมาว่า ดูว่าข้างหน้ามีแต่ไม้นะ เอาพี่พันล้านเข้าบ้านได้หรือเปล่า คอยดูนะครับ FC ค่อยๆ ค่อยๆ เบาเบาเบา ไม่เหยียบคันเร่งอะไรแรงเถอะ
ไป
เอาเหยียบไม่ไปไม่ยกขาออกจากคลัตช์เนาะจะไปได้ยังไงหักล้อมตรงเลยนี่นะ หักมาทางนี้หักไปทำไมทางนู้น เขาดูตรงไหนพวงมาลัยมันตรงไม่ตรง เดี๋ยวดูเดี๋ยว ดูกระจกด้วย โอ้โห หักมาทางนี้นิดนึงล้อ เออพอ อีก พอ โอเค ปลอดภัยแล้วครับ FC โอ้ใจเต้นใจหายใจคว่ำหมดเลยเมื่อกี้ลงมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหมนี่
ตื่นเต้นพ่อตื่นเต้นคุณนางอีก
<laughs> เหยียบคันเร่งถ้าฟังอะไรไม่รู้เรื่องถ้าปล่อยมากลัวมันกระโดดมาชนอะไรนี่หมดเลยทำไง
เอา
เหยียบคันเร่งแล้วไม่ยกคาร์ดมันก็รถมันจะไปได้ยังไงเนาะ
แกยกอยู่
ยกอยู่เขาว่านะสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ FC ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับปอมน้อยของเราด้วยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ให้ช่องพลายทองคำด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย